คุณทำอะไรกับนักแสดงของผมเนี่ย
ฉันคือโปรดิวเซอร์หุบปากซะ
นี่มันบ้าอะไรอะไรลี่เราถ่ายทำอยู่นะ
เธอนอนกับวอร์เรนแลกงานนี้แต่ให้ตายเขาเบื่อเธอแล้ว
พูดอีกทีสิ
แฟนเก่าของเธอจะมั่นวันนี้ ไม่รู้เลยสินะ
วอร์เรนแต่งกับเพื่อนสนิทฉันลับหลังเหรอ
ทีนี้ก็ไสหัวออกไปมีคนมาแทนเธอแล้ว นี่มันบ้าอะไร
ยังไงซะนี่มันก็แค่โฆษณาโง่ๆ
นางสารเลวอาชีพนางแบบของเธอจบแห่วันนี้แหละ
ลงทุนกับแก้วมรกตได้รับกำไรแน่นอนคุณคลาย และถ้าต้องการนางแบบสวยๆ
ผมต้องการลงทุนที่ได้กำไรเท่านั้น
ครับ
ต้องแต่งตัวดีไปงานพวกนอกใจหน่อย
เจ้า
ขอบคุณเดี๋ยวเอามาคืนนะ
หนึ่งในนางแบบของเราถ้าคุณต้องการนะ
ไม่330 ล้านสำหรับทดสอบ ถ้าทุกอย่างไปได้ดี เราค่อยหารือเพิ่ม ครับเป็นเกียรติมากเลยนะครับ <laughs> จริงๆครับ เล็งเอาไว้อยู่นานแล้วเหมือนกันครับน่าจะเป็นการร่วมทุนที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว <laughs> นะครับ
ขอโทษครับรบกวนสนใจทางนี้ ขอบคุณครับที่มาในวันนี้ แด่ครอบครัวและเพื่อนสำหรับงานพิเศษ
นอกใจฉันพังอาชีพฉันยังมั่นยังมีความสุขอีก
รู้ไหมพอพูดถึงเพื่อนผมกับคาเมล่ารู้จักกันผ่านเพื่อน แล้วก็ชอบกันตอนนั้นใช่ไหมที่รัก
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ เป็นเวลา1 ปีแล้วผมสาบานต่อพระเจ้าเวลาผ่านไปเร็วมากมาอยู่กับเธอ เธอทำให้ผมมีความสุขและผมก็
ที่รักเป็นอะไรเหรอ เวรเถอะใครบอกเธอเนี่ย
วู้ฮู้ฮู้ ไงจ้าคนสวยผมขอเบอร์คุณได้ไหม เดี๋ยว คุณคือเพื่อนของวอร์เรนนี่
มากกว่านั้นอีก ฉันคือเพื่อนที่คาเมล่ากับวอร์เรนมีร่วมกัน
คือ นี่มันน่าช็อกสุดๆนะ
ฉันคือกาเบรียลเป็นแฟนของวอร์เรน จนสัปดาห์ที่แล้ว
คามิล่า อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนึกว่าแกเป็นเพื่อนสนิทของแกบบี้ซะอีก
แกบบี้คุณต้องหยุด ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ขอร้องเลยอย่าพังปาร์ตี้ฉันนะ
คุณโอเคไหม
โอ้ขอโทษนะ เอาล่ะ ถ้าเป็นเหมือนกับน้องสาวฉันเชิญเอาของเหลือจากฉันไปได้เลย แม้ว่า ฉันจะเรียกของเหลือก็ไม่ได้สิเพราะว่าฉันกับวอร์เรนไม่เคยนอนด้วยกันเลยแม้เขาจะขอร้องก็ตามโอ้นับว่าเป็นเรื่องดีที่คามิล่ารับมือความต้องการ เขาได้หมายถึงนั่นดีที่สุดเลยล่ะ ขอให้สวรรค์ทำกับทั้งคู่อย่างที่พวกเธอทำกับฉัน
<laughs> แขกทุกท่านคะโปรดให้อภัยแกบบี้ด้วย เธอมีค่ำคืนที่หนักหน่วงเลยพูดจาไร้สาระอย่างที่เห็น <laughs> ไปแก้ไขซะไปคุยกับเธอไม่งั้นแม่ฉันได้มรดกฉันและการลงทุนคุณแน่ ไปสิ
ได้ ครับผมจ้างคนมาสร้างสีสัน แต่นี่เกินที่วางแผนไปขอเวลาแป๊บนะครับ ทุกคนสนุกกันไปก่อนนะ
1 ปีเลยนะเขานอกใจมา1 ปีเต็มฉันนี่มันตาบอดจริงๆ
แกบี้เฮ้ย
ขอโทษนะวอร์เรนฉันต้องไปแล้วอ่ะคือว่าแฟนฉันรออยู่
แฟนเหรอ
บริกรนี่แหละที่ฉันต้องการ นี่สุดหล่อช่วยฉันได้ไหม
เธอคือนางแบบคนนั้น เดี๋ยวนะ ฉันมีอารมณ์พระจูบเนี่ยนะไม่เคยเป็นมาก่อน
แกบบี้นี่คุณจริงจังไหมเนี่ย คุณกับบริกรเหรอเอาจริงดิ
ทำไมอิจฉาหรือไงที่เขาเซ็กซี่กว่าคุณ ฉันหมายถึงคุณไม่ได้ครึ่งเลย
โอเคพอกันที่มานี่
กรุณาถอยไปซะ
ทำไมนายไม่ไปล้างจานด้านหลังล่ะไอ้หนูโทษทีนะ เอาละได้ทำแบบนี้ใช่ไหมงั้นก็มาเพราะว่านายรู้ว่าฉันน่ะมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามือออกไปนะฉันเป็นแขกนะเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย
ขอบใจมากเลยนะแล้วก็ จูบเก่งมาก
แม่บอสนั่นใครครับ ผมไม่เห็นคุณตื่นตัวแบบนั้นมานานแล้ว หมายถึงไม่เห็นคุณจูบใครมาเป็นชาติแล้วนะครับ
นายได้ทวนเอกสารในมือหรือยัง ทำซะก่อนเอาไปส่งที่โต๊ะฉัน
บอสครับ เอกสารที่เราเพิ่งเซ็นไป แล้วก็ นี่ ข้อมูลที่ผมพอจะหาได้เกี่ยวกับสาวที่คุณจูบด้วย กาเบรียลเทเลอร์นางแบบมืออาชีพเพิ่งถูกไล่ออกจากแก้วมรกตอย่างที่คุณรู้คือบริษัทที่คุณลงทุน
<coughs> อะไรทำให้นายคิดว่าฉันอยากรู้งั้นเนี่ยฉันต้องดูแลบริษัทไม่มีเวลาสำหรับผู้หญิง
โอ้ผมขอโทษผมผิดเองที่คิดแบบนั้นฟังนะจะไม่เกิดขึ้นอีกอ่ะผมเอาไปทิ้งให้นะครับ ปล่อยสิ
นี่ฉันไปทิ้งเองได้นะ ออกไปได้แล้ว
ครับ บอสครับ เรากำลังเจอปัญหาผู้ช่วยที่คฤหาสน์ ต้องหาคนมาแทนครับ โอ้บางทีอาจเป็นคุณเทเลอร์เธอตกงานอยู่ลองจ้างเธอสิครับ แค่คิดดูนะครับ
ได้แล้วแต่เธอโอเค
ครับ
แคเรนนั่นมันของฉันนะ
ไม่มีอะไรในบ้านเป็นของแกยายถังแตก
ป้าคาซันดราขอร้องล่ะป้าเอาบ้านไปแล้วโอเคนะและหนูก็ทำอาหารทุกจานหนูหมายถึง
ทีนี้เธอก็ได้คืนแล้วพอใจไหม
รีบทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ และถ้าวันนี้แกยังตกงานอยู่ ก็ออกจากบ้านฉันไปซะ
ทำไมแม่ต้องทิ้งหนูไว้กับเธอด้วย ฮัลโหล
ยินดีด้วยนะ คุณได้โอกาสสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้ช่วยเด็กคฤหาสน์ของ CEO ทัพทีมไดมอนด์คอร์ปอเรชั่น ถ้าคุณมารายงานตัวที่
ขอโทษนะ ฉันว่าคุณเข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่เคยสมัครงานที่ไหน
เงินเดือน 330,000 รวมโบนัส พอจะจำได้ไหม
ค่ะ ฉัน คงลืมไปนะคะ ที่อยู่ที่ไหนนะคะ
อาฮ่าหวัดดีกาเบรียลเทเลอร์ ผมมาร์กนะ
ใช่แล้ว ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันจำเสียงคุณได้
โอ้ ผมเป็นผู้ช่วยครับ เก็บมือไปจับซีโอเถอะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะหัวเราะทำไม แต่ก็เชิญด้านในครับ
ว้าว อาหารตาสุดๆ แม้เขาจะดูคุ้นหน้าอยู่หน่อยนะ
คุณเทเลอร์ครับ
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณไร ขอบคุณสำหรับโอกาสค่ะ
แน่นอนครับมาร์ค brief งานให้คุณหรือยัง คุณต้องมาอยู่กับผมแล้วก็ดูแลเรื่องส่วนตัว
นี่ฉันจูบกับชายที่รวยที่สุดงั้นเหรอ
มานี่ ปกเสื้อคุณมันกลับด้านเนี่ย
ขอบคุณค่ะ คุณไร
ผมคิดว่าเราเคยเจอกันนะ โอ้
เวรแล้ว ฉันล่วงเกินเขาไว้ที่โรงแรมนี่นา ฉันจบเห่แน่ ไม่ค่ะ ฉันว่าไม่นะ คุณรู้ไหมคะว่าฉันอาจจะหน้าโหลน่ะ แบบว่าคุณเห็นได้ทุกที่เลย
ใช่แล้วครับ มีใบหน้าแบบนี้เยอะมากเลยครับ <laughs> นี่เธอจำฉันได้ไหมเนี่ย คุณสมบัติของงานนี้ คุณควรอ่านมันก่อน
โอเค งานของฉันก็คือบอกให้สตาฟรู้ว่าคุณต้องการอะไร พวกเขาจะได้ดูแลคุณเหรอ ดูท่าจะเป็นงานง่ายๆนะคะ
อ๋อแล้วก็คุณสมบัติงานต้องมีสัญญาอย่างน้อย1 ปี
โอเค ค่ะ ฉันทำได้
และก็อีกเรื่องหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการรบกวน คุณถูกสั่งห้ามให้ไม่มีความรักขณะที่ถูกจ้างงานอยู่ คุณเข้าใจไหม
โทษนะคะ ป้าแคสซานดรา หนูกำลังสัมภาษณ์งานสำคัญอยู่นะ
พอเถอะนะ ฉันต้องการให้แกออกจากบ้านวันนี้ ทีนี้มาเก็บข้าวของซะไม่งั้นฉันจะโยนทิ้ง
เดี๋ยวอะไรนะ อ๋อ ฉันขอโทษค่ะคุณไร้แต่ป้าอยากให้ฉันกลับบ้าน ฉันจะต้องไปแล้ว
ผมจะพาคุณไปเก็บของเอง คุณเริ่มงานได้เลยนะ ไปเลยไหม ไปกันเลยไหม
ที่จริงไม่จำเป็นต้องซื้อของขวัญให้ครอบครัวฉันก็ได้
ก็แค่เงินทอนเอง อีกอย่างนะ ของขวัญเนี่ยจะทำให้ครอบครัวรู้ว่าคุณมีงานที่ดี
คือครอบครัวฉันพวกเขาค่อนข้างที่
ในที่สุดแกก็โผล่มาสักทีนะฮะนางสารเลวไร้ค่า นายเป็นใครไม่ทราบ
ผมว่าคุณควรจะใจเย็นแล้วก็ขอโทษเธอซะ
หนูขอโทษป้าคาซันดรา หนูกำลังสัมภาษณ์งานและหนูก็ได้งานแล้วค่ะ แล้วบอสหนูก็ขับรถมาส่ง
คายไร
นี่มันอะไร ฮะ น้ำหอมแบรนด์หรูกับผ้าพันคอแบรนด์หรู นี่คือเกมของแกเหรอกาเบรียล เริ่มแรกก็โกหกเรื่องงาน ยังพาพวกต้มตุ๋นมาบ้านอีก แกคิดว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรอ
ไม่เขาไม่ใช่นักต้มตุ๋นเขาเป็น CEO นะ
ขอร้องแล้วนะ มีบอสที่ไหนขับรถมาส่งพนักงานในวันแรกกัน เงียบปากไปเลย แล้วนี่ข้าวของของแก แล้วก็รีบไสหัวไปซะ
ป้าจะไล่หนูไม่ได้นะ นี่มันบ้านหนูพ่อแม่ทิ้งไว้ให้หนูนะ ขอร้องคาซันดรา เปิดประตูที
แกบบี้ เฮ้ย แกบบี้ แกบบี้ เฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างจะไม่เป็นไร ผมจะช่วยคุณเอาบ้านคืนมา
ไม่ค่ะคุณไรไม่สิรู้ไหมค่ะไม่เป็นไร คุณทำมามากแล้ว ขอโทษเรื่องกระเป๋าด้วยนะ
ลืมของพวกนี้ไปซะ แล้วก็ลืมคนใจดำพวกนี้ไป ทุกอย่างจะไม่เป็นไร ไปคฤหาสน์ผมมีทุกสิ่งที่คุณต้องการ
แกบบี้ แกบบี้รับสายทีนี่แกบบี้โอเคว้าว
โทษค่ะบอสแฟนเก่าฉันอยู่นี่เดี๋ยวฉันไปเจอคุณบนรถ
เฮ้ยแกบบี้ ทำไมคุณไม่รับสายผม ว้าวมันอะไรเนี่ยรถหรูเหรอคุณขายตัวให้อาชญากรกระเป๋าหนักหรือ
เลิกไร้สาระเข้าประเด็นเลย
แกบบี้ คุณต้อง เขียนจดหมายหาพ่อแม่คามิบอกว่าเธอบริสุทธิ์และแก้วมรกตจะจ้างคุณ
<laughs> อะไรนะ
โอเคแกบบี้รับข้อเสนอซะตอนนี้มีใครบ้างที่จะจ้างคุณอีก คุณล้อเล่นหรือเปล่า แกบบี้คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย
คุณคิดว่าฉันจะช่วยหลังจากคุณนอกใจฉันเป็นปีเหรอนี่คือสิ่งที่คุณสมควรโดนแล้ว
คุณอยากเป็นนางแบบอยู่ไหมนี่คือโอกาสสุดท้าย
อืม
นั่นนายเป็นใครเนี่ยเสียคนใหม่ของเธอ
ชื่อของฉันไม่เกี่ยวกับนาย
เยี่ยมเลย
เราจบกันแล้วโอเคไหมไม่ต้องมาอีก
จบหรือหมายความว่ายังไงที่จบแกบบี้เรายังไม่จบ
โอ้อีกอย่างฉันได้งานใหม่แล้วนะฉะนั้นฉันจะย้ายไปอยู่ในคฤหาสน์หรูกับ CEO สุดฮอต
ย้ายเข้าเหรอคุณหมายความว่ายังไงนะแกบบี้เราไม่เคยค้างคืนกันแต่คุณย้ายไปอยู่กับคนแปลกหน้าน่ะเหรอนั่นมันช่างคุณรู้อะไรไหมช่างหัวคุณเหมือนกันเฮ้ยกลับมาเดี๋ยวนี้กลับมา
<laughs> เมื่อกี้ผมได้ยินคุณเรียกว่า CEO สุดฮอตกับ อาหารตาหรือเปล่า
ฉันแค่ ทำให้แฟนเก่าฉันหุบปาก
ก็นะ ผมไม่ถือสาหรอก
เขาอาจจะแอบไม่พอใจ เออแบบนี้ค่ะคุณไรคุณไม่ต้องห่วงฉันจะไม่รู้สึกกับคุณหรือสร้างความสับสนด้านความรักกับคุณงานฉันจะมาก่อนเสมอ
ถ้าคุณจะว่างั้นนะ
ว้าว โห ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
มันมีเวลาไม่มากในการเตรียมทุกอย่างเพื่อคุณ
คุณคะ คุณไรคะ
เอาอีกแล้ว พรุ่งนี้ผมจะให้เขาส่งชุดมาเพิ่มนะ
นี่มัน บ้าไปแล้ว เวน 7:15แล้ว
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้หญิง
ตายแล้ว
ชุดของคุณไร้วันนี้ครับ แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ คุณคือผู้ช่วยหญิงคนแรกของคุณไร
โอ้ว้าว ฉันว่าฉันคงโชคดี
ผมว่าเราโชคดีทั้งคู่แหละ เอาละผมฝากด้วยนะ ลาก่อน
คุณไรฉันเอาชุดมาให้คุณโอ้
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม